นั่นสุดท้ายยังว่า
ไปจังไดพ่อได้หอบเอาคุณบ่งวดนี่
ยามเด็กออกบ่มาติ
บ่ย่ามโค้งสุดท้ายจังซี่นะ
โอ้
ท้าแล้วก็ได้อีกท้าแล้วก็ได้อีกพี่น้องเฮาก็สิได้หลายจังซี่นะ
โค้งสุดท้ายบ่มา
แม่น
พ่อจ่อยพายเซ่อีกแล้ว
ความผิด
ได้จักแสนนี่
ได้หลายเติบอยู่ก็ได้ซื้อไข่กินอยู่กับ
ได้ทั้งบนทั้งล่างมันบ่พ่อจ่อย
ได้ทั้งหมด
เอายังนี่กดได้
ไปหมู่กันมาบ่มาไป
เอาไปก้อนเดี๋ยวเดี๋ยวมาไทยที่หลัง
ก็ได้ดอก
สวัสดีค่ะ
โอ้ยคนไฟมาแห้ง
แต่ขางพ่อจ่อย
มันสุมอ้อยบ่
ห่วยบ่ไม่
โอ้คือได้วิวดีแท้พ่อมื้อนี้มีเอฟเฟกต์ด้วยมื้อนี้
เฟกนะ
เหมือนอยู่บนสวรรค์เลย
ไฟใหม่พ่อจ้อยไฟใหม่พ่อจ้อยวันนี้
ฮ้อนบาด
เอาพ่อจ้อยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มาจังไดก็เกิดเหตุอีหยังก็พ่อจ้อย
อันพ่อจ้อยไปเห็นหมารถต่ำพ่อจ้อยเลยโตนมัน
ค่ะ
นอนเกียบขี้ดินขี้ยาอยู่ห้องอยู่วันพ่อจ้อยก็เลยแปลวมาแปลวมาพ่อจ้อยก็เลยเอาไว้ห่มเอาไว้ห่มเรื่องอะไรคอยวิเลียมาหารถขั้นของพ่อจ้อยนะมานอนตายอยู่ใต้ท้องรถบ้านนี้เกิดอาเพศขึ้นที่บ้านนี่งวดที่ผ่านมานี่ปลาจังแล้วก็โดดอยู่สาขึ้นมาหนาห้องน้ำมานี่เลีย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 ไป หารถมอไซค์
ปลาหยัง
ฝนตกบ่ครับ
ปลาคอบ่
ฝนก็บ่ตก
บ่
เอ้า
ตัวซ้ำแขนนี่
เต้นออกจากน้ำ
พ่อจ้อยว่า เอาคันเลขถือสิบ่กินสิปล่อยว่าซั่นพ่อจ้อยก็พอดีเลขออก FC โทรมาพ่อจ้อยก็เลยปล่อยมัน
ค่ะแต่ว่าก็จับมันขังไว้อยู่
หวยใส่ถุงเขียวแล้วไอ้มันก็ตัวใหญ่เนาะพี่เนาะไปเบิ่งได้อคนสามคนนะพ่อใส่นั่งอยู่นำกันผู้อูผู้หลานมันก็โดดมามันก็ลีเลียลีเลียลีเลียลงไปหน้าบ้านเลขบ่ออกอยู่รถก็ออกอยู่หน้าเฮียนซั่นดอกเลขออกอยู่บ้านเลขที่ว่าซั่นบ้านเลขที่นั่นพอดีมันจบกันกับ250ออกทั้งบนทั้งล่างจักคักบ่คัก FC ที่เพิ่นโทรมาเพิ่นก็ได้หลายอยู่
แม่นอยู่บ้านเลขที่
เข้าล่าง
เพิ่นก็ได้หลายอยู่ ได้หลายคนอยู่ ที่โทรมาหาพ่อจ้อยนั่นบาดนี้พ่อจ้อยฝันจังซี่เด้อพ่อจ้อยสิเว้าให้ฟังเป็นแปลนเลขนี่อยู่แล้วอยู่อิงติ่งเลขนี่อยู่อิงติ่งแต่ว่าเฮาสิเอาได้หรือบ่เอาได้ พ่อจ้อยฝันว่าเขาเอากระแตมาให้ กระแตลกขนแล้ว3 ตัว แล้วเอามาให้พ่อจ้อยนี่พ่อจ้อยก็เลย เอาน้ำพระเจ้ามา ก็เลยเอาไปว่างไว้ที่ดินหมาจักมาตายจะใส่หมาก็ได้ มานอนทับกระแต3 ตัว เอามันเป็นบ้าบ่พระท่าน กระแตคนดิ้นบ่มันกระแตให้หมานอนทับที่ว่ามันนอนทับพ่อจ้อยก็เลยไปดึงออกมา ดึงออกมาแล้ว คนตายย่างมา2 คน คนอยู่บ้านพ่อจ้อยนี่
คนรู้จักกัน
พี่กับน้องพี่กับน้องกัน ผู้พี่ยิ่งก็อายุหลายเติบผู้น้องไส้ยังมาอยู่นำกันอยู่
ค่ะ
อันนี้เพิ่นเลยย่างมาเพิ่นเห็นพ่อจ้อยถือกระแตอยู่ กับบังเอิญก็มีแม่ยิ่งอีก2 คนย่างมาพร้อมกันกับคนตาย คนตายก็ย่างมา2แม่ยิ่งก็ย่างมา2กระแตมันมี3 ตัว คนตายก็เลยว่าให้แม่จักตัวเนี้ยว่าซั่น พ่อจ้อยก็เลยเอาให้เพิ่นตัวหนึ่ง เอาให้คนตายตัวหนึ่ง บัดนี้เอาให้แต่เพิ่นนั่นบ่ว่าซั่น ข่อยกับยายนี่บ่ให้บ่ว่าซั่นเอาไปเอามาพ่อจ้อยก็เลยเอาให้เขาเจ้าเบิด เอาให้ยายนั่นหัวกระแตหลุดออก หัวขาดตกปกลงขี้ดินเสียวอยู่บ่ละยายว่าซั่นเอาว่าซั่นหัวมันก็เอาว่าซั่นแล้วก็ไปเก็บออก นี่แหละก็พ่อจ้อยว่าเลขสิอยู่3ยืนคิงนิ่ง ถ้าเบิ่งว่าพ่อจ้อยว่าสิว่ามานี่มันสิมาบ่537
ตีจากความฝันบ่ครับพ่อจ้อย
ตีจาก
แมน037 537ตัวพ่อจ้อยมักอีหลีตัวนี้3นี่คือยืนแล้ว3 3เฮ็ดจังได๋ก็มา ไม่ยิ่ง3 คนก็แต่3ตัวผู้ตายผู้หนึ่ง ไม่ยิ่งตายผู้หนึ่ง2 คนหนึ่งยังพันตาย
พ่อจ้อยตีจากความฝันเองบ่ครับ
แมนครับตีจากความฝันตีไว้คันมันเป็นศูนย์คันมันติดศูนย์นี่มันสิมีอยู่40 30 20เท่านั้น
เอามาตีพิมพ์แน่พ่อนั่น มาบันทึกในบัดนี้
พ่อคุณแม่ที่ว่ามาจากเชียงใหม่เชียงรายเพิ่นตีความฝันได้อยู่บ่ครับ
ก็ยังบ้านนี่ตีอยู่ครับยังบ้านตียังบ้านเห็นสอดอยู่
โอ้ย ครับ
เพิ่นก็ว่าอยู่เพิ่นก็บอกพ่อจ้อยอยู่ว่าอัด งวดบางหนึ่งเพิ่นบอกว่าอัดบ้านเลขที่หลายๆพอ
ครับตรงเป๊ะบ่ครับพ่อจ้อย
โอ้ยพ่อจ้อยผัด เอามันตายอยู่ท้องรถปลาก็บังเอิญไปหารถ แต่นี่ก็ออกอยู่ดากรถฟาดบัก68ก็บัก67 โอ้ยว่ามัน AN แต่ว่าตัวนี้ก็ซื้อหลายอยู่แต่ว่าบ่ถึงสองคู่นั่น
ตัวไหนก็พ่อว่าหันที่ว่าตีความฝัน ที่ได้เขียน
เพิ่นเขียนอยู่เพิ่น
เขียนอยู่บ่ เอาเบิ่งน้ำกัน
เว้าถึงงวดที่ผ่านมาลืมถามว่าถือหลายปานใดค่ะพ่อ
หลายอยู่หลายเติบครับ
เจ้ามือคือว่าเจ้ามือบ่คันจ่ายเงินแล้วจังได๋
ยังเอาบ้านเบิดอยู่ครับบินเลข
ยังเอาเงินน้ำเจ้ามือมาทั้งหมด
ถือ8บินครับถือ8บิน
ถือแค่บิน
ถือ8บินครับ
ค่ะ
ไข่โยนบ่ถือขอด3ตัว
ถือทั้งบนทั้งล่างแม่น
ถือทั้งบนทั้งล่างเลยครับถือทั้ง52ถือทั้ง505เลย
เราบ่เฮาบ่ได้มาเนาะโค้งสุดท้าย
ก็ท้าเราทาเราทาอยู่มาบ่เนาะมาบ่เนาะบ่มา บ่มาก็ได้แต่ซุ่มโทรมา
โทรไปหาเราเด้อพ่อวานบอกว่าอดใจบ่ไหว โทรมาบอกเลย
บอกเลขเลย
มันเป็นความบังเอิญนี่เลยดิ ป่าอีหยังป่าอยู่ในน้ำสิโดดขึ้นมาให้เจ้าของตายเฮ็ดหยัง
ปลากับแปด
เบิ่งดูล่ะ
เป็นยังบัดนี้คือตีเป็น50 52พ่อ
กับมันมีเท่านั้นเนี่ยมันก็มีแต่ดากรถกับบ้านเลขที่เท่านั้น
บ้านเลข
ที่สิออกได้ ที่มันไปหันหมาเป็นหยังเอาไว้พุ่นไกลๆพุ่น พูดอะเอาไว้เฮี้ยนหลังพุ่นมันเป็นหยังคือมาตายอยู่ ใต้รถคันนี้ ปลาเป็นหยังโดดขึ้นมาจากสาเป็นหยังค่อยเลียเลียไปจอดอยู่กับรถ
อยากบอกเลขสามตัวเนาะพ่อ
อยากให้รวย
ค่ะ
อยากให้ โอ้ยบ่อยากเว้า
แปดบินนี่ร่วมๆได้เท่าใดพ่อ
ได้หลายปานใด
ก็หลายเติบครับคันว่าหลายๆก็ว่าขี้คุย
พูดไปจะหาว่าคุย
ได้พ่อได้ซื้อไข่กินกับปลาขี้โกะ
บ่แม่นมันเกินไข่พุ่นบ่เนาะพี่น้อง
แปดบินพุ่นเนาะ
8บิน
หลักแสน
วางหันก็สิซื้อปลาขี้โกะกับไข่ได้กินหลายเติบอยู่คันผู้ประหยัดครับ บินที่เอาให้เบิ่งวางหันครับ
จ้า
เว้าหลายสิว่าโม่เว้าท่อมตนตัวไหนพี่น้อง
แมนครับ คันเฮาว่าถือหลายก็ว่าเฮาขี้คุย
ถ้าบ่เชื่อให้เดินทางมาหาบ่พ่อ
แมนครับ คันผู้ใดอยากถือเลขทุกงวด มาหาพ่อจอยเลยครับ พ่อจอยมีที่เด็ดครับ ที่เด็ด คือถือบนล่างครับ
อันเด็กมันบ่ง
ซื้อเรานั่งซื้อก๋วยเตี๋ยวกินเลยครับ แต่ว่าหังหลายคู่หลายตัวครับ
ว่าจังไดก็พ่อ
ซื้อเราสั่งก๋วยเตี๋ยวกินทาเลยครับ
โอ้
อันนี้เป็นของจริงครับ
ตัวใดพ่อจ้อยให้สั่งก๋วยเตี๋ยวกินท่า
เดี๋ยวพ่อจ้อยเสียเอาให้เบิ่งตอน หยุด YouTube แล้วครับ
ซื้อแล้ว
อ่านสู่ฟังแน่จ้า
ที่งวดที่ผ่านมา เฮ็ดมาแล้ว4งวดครับ4งวดเพิ่งหนึ่งครับ แต่ว่าเลขบ่หลายตัวก็จังเถอะเบิ่งครับ ว่า ซื้อแล้วสั่งก๋วยเตี๋ยวกินเลยครับ เลขซุ่มนี่บ่ต้องไปมากมายไกลกล่องนี่หยังครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพ่อจ้อยสิเอาไปเบิ่งครับ
ความหมายก็คือซื้อแล้วนั่งรอรับเงินนั่นแหละ
แมนครับ
สำบายใจกินก๋วยเตี๋ยวกลมๆแม่นบ่พ่อ
บนล่างครับ บนล่างพร้อม
ตัวใดบอกได้บ่พ่อจ่อย เว้าสู่ฟังบ่ ตัวใดจ้ะ
อยู่ในหันละ
ฮะ
เราบอก
อยู่ในหัน
เอาบอกบ่ได้บ่
อยู่ในหันละแล้ว
อยู่ในหันบ่
อืม
เอาไป
ตีจากความฝันแล้ว
นี่ไง
โตเน้นที่สุด ค้างเดียวที่โตสั่งก๋วยเตี๋ยวกินทาไหมพ่อ
จ้อยก็บ่อยากบอกหรอกครับบอกไปมันเตรียม
มันสิเต็มว่า
เต็มบ่
อักไว้
หาเบิ่งเอาเนาะครับเนาะ
แม่น
โซ่ตัวเลขก็บ่เต็มบ่
เตรียมคือเก่าเตรียมคือเก่าบอกเศร้าตัวก็เตรียมเศร้าตัว จักเป็นหยังเลขบ่ถือจักเที่ยยังเตรียมเอาเตรียมเอาเตรียมเอา
พ่อจ่อยฝันแม่นเนาะ
เอาให้ก็บ่พากันถึงจักเทื่อ
ว่าจะบอกตัวใดเราเต็มรถบ่
ว่าจะบอกจะได้เตรียมเลยว่าเอาฟาดเอาแล้วเด้อว่าซั่น เตรียม ยังบ่ทันออก YouTube ละเตรียมเลย
เอาไป
ค่ะ
มาดอกก่อน
ตัว
เอาพ่อบ่เว้าเด้อล่ะว่าพ่อแล้วมันสิอัน
นี่พอแล้วนี่ละเขียนให้แล้วเรียบร้อย
เอาพ่อจ้อย
เบิ่งเอา
กระซิบหน่อยๆครับ
กระซิบกระซิบ
537
กระซิบเบา
537ครับ พ่อจ้อยเบาๆหลายครับ ตัวร่องคือ40ครับ
ๆตัวนี้ล่ะสั่ง ตัวสั่งก๋วยเตี๋ยว
37กับ
กระจังกระจังเถอะเบิ่งครับกระจังเถอะเบิ่งว่า สีแมนหรือบ่แมน
537กับ40
เอาหันไปข้าง
กล้องหลายเด้อพี่น้อง
ผู้ใดตีเลขเก่งตีเอาเลยครับถือแน่นอนครับ ถือแน่นอน
ถือแน่นอน
พายซี่พ่อพ่องวดนี้
แน่นอน
พอแล้วอันนี้เห็นหลายแล้วเอากล้องนั่นเข้าไป
ไม่ก็ได้แล้ว
อ่ะโอเคแล้ว ได้แล้วตัวนี้
พี่น้องตามนี้เด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะ
ไว้เด้ อค่ะ
ถือแน่นอนอีกค่ะว่า
แน่นอนบ่พ่อ
จะได้ก็ถือ
ตัวใดก็ตัวสั่งก๋วยเตี๋ยวกินทาน
ถือแน่นอนเพราะจ้อยให้ไปให้สองหางเท่านั้นครับ537ตัวร่องคือ40ครับ
ตัวนี้สั่งก๋วยเตี๋ยวกินล่อเลยว่าสั่นพี่น้อง
จังจะเบิ่งว่าพอจ้อยเว้าไป
พอแล้ว
มันสีแมนหรือบ่แมน
ใจไม่ว่าง
ครับพ่อใหญ่
ฝันว่าจังได
ฝันว่ามีคนลกกระแตมาให้ครับ
กระแต
กระแตสามตัวครับสามยืนแน่นอน สามนี่ยืนแน่นอน
แต่สามตัวสามยืนแน่นอน
แมน
เด่นที่
แล้วก็เอามาให้พ่อจ้อยครับพ่อจ้อยเดมือไปเอาเบี้ยงเดียวครับ ไปกำเอากระแตสามตัว กระแตสามตัวที่เขาลุกคนแล้วครับ
ก็ลอกกระแตเขานี่บ่
แมนครับ พ่อจ้อยก็เลยเดไปเอาครับ พ่อจ้อยก็เลยว่า537ครับ
ตัวเดียวเลยขอรอ
มันสีแมนหรือว่าแมนครับ
แม่นอยู่ครับผมแม่นอยู่
มันสีแมนหรือว่าแมน